สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้า กินข้าวพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มันจะบ่ได้ทากับแป้งน้ำแดงเด้อพี่น้องเด้อกะสิส้มๆแน่
นี่
ฮ้อน
กินข้าวพี่น้องแกงไก่ใส่ปี
โอ้ยของแซ่บมาเด้อมาเด้ออ้นน้อยนี่เห็ดที่แซ่บตลอด แม่ครัวมาเลยทั้งที่เลย กุ๊กมาเลย แซ่บ
จางวะ
พอดี ต้มหน่อไม้แจ่วกะปิเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บแซ่บ
เจ้ากะปิบ่เห็นจับเนาะ
คนไปสั่งเห็ดกับข้าวแซ่บแท้ๆยังวะ
อืมย่องขนาดอะไรก็ได้ มามาพี่น้องมาสุขุทุกคน
เขาอยากได้แม่ครัวที่จอมรถ อ้นน้อย
เขาหลักสิบอยู่วะ ทางเมืองมาเดือนนี้แล้วเขาสิเมื่อบ้านมันละน้องหนึ่ง ห้องก็เคยเช่า
สิไปไหน
ยาเช่า เมื่อแล้ว เขาสิเมื่อ
เจ้าสิไปใช้บัด
เขาก็ออกมาอยู่กับเจ้าหาแล้ว
บ่ เอาว่าสินี้มาหาไซเบิดกูคนเลย
เดี๋ยวกะปิ
ไก่แกงปีไก่ไก่ราดแกงสปีแซ่บ มักม่วงนี่ก็เอามาโซ่ ไม่กินดอก <laughs> เอามาโซ่ซื่อ
อยากจะกินพี่น้องเอ้ย บอกต้องกินไปแล้วพี่น้อง
ๆว่าเอามาโซ่ผัดหัว กินไปแล้วคลิปลูกสาว
กินบ่ได้บ่มีแต่มาโซ่
กินได้
<laughs> นะ
หนูเอ้ยซื้อกินมาซื้อมาให้นางลุงแต่เถื่อนนะซีมาคือได้สาวพันอ้น
บอก
อืม มันหมักน้อยๆเดี๋ยวนี้หามา ไอ้บดนี่หาหาพันกี่เดี๋ยวได้ได้ค่ะ แล้วก็ซื้อแล้ว
เรื่องที่ชับหนามันเลย
เมื่อคืนนี่พากันนอนดึกจนเกือบหนึ่งโมง
หนึ่งโมงเขานอน เราหนึ่งโมงยัง
อืม นอนเออค่ะคือจนนางอ้นรับอ่ะอืม
เขาลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงเขาค่ะ <laughs> ยังลง
หูซึกขับได้ป่ะเนี่ยเพิ่นหูซึกขับ
ได้
ย่านอ้นน้อยควงมาบักขาใหญ่ๆท่านยกบ่ขึ้นแล้วอ่ะ
เจ้าจุยพา คนพอนอนกลาง
ยกขาบ่ขึ้นแน่นอน ก็เลยลุกขึ้นหิวพัดลมเขาห้องนั่นซะ มื้อแรกไงที่นอนคนเดียว ให้คนนอนสองคน อืมสบายใจจัง นอนผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มันบ่มีคนมาวนนะก็ตรงกับตัว มันมาวนในหูนี่ พัก บ่ได้บอกให้ไปจากเจ็ดมื้อนี่ครับพี่น้อง
คือปะกัน นานแท้ คือปะกันง่ายแท้ ปกติอาทิตย์หนึ่งละ
เออก็อยากว่าอาทิตย์หนึ่งอะจักเดือนหนึ่งเนาะ
ตอนนู้น บ
มันที่สามเดือน
บนถ้านั่น
หกเดือนปีหนึ่งเลย
นี่จะว่าเป็นเป็นย้อนนี่กับพี่เจ้านอนนอกเราคือสิลาบแล้วเขาไปนอนนำมันไม่สินอนนอกแล้ว
เมื่อย มือมันอยู่บนนอนซักเมี่ยน มันน่ะก็หาม ที่นอนเนาะหกฟุตเลย ออกมาตากแดด เตียงออกไป มันบ่แห้งเด้จ้ะ มันเหม็น
มันเหมือนมันน้อยหกฟุตมักง่าย
อืม ผู้ชายหน่อยหัวขวน กับพ่อเฒ่าวันเพิ่น
แบบ เศร้าเว่า เรื่องนี้ซะ
กับคน กินข้าวกับหยังเด้อบ่เห็นถ่ายคลิปกินข้าว
บอก
กินข้าวเด้อกะหน้า แกงไก่ใส่ปี แซ่บแซ่บ
คือ เอฟ ซี ว่าว่า ตะอ้นบ่รักษาน้ำใจให้หน้าแบบอย่างเป็นหน้าเนี่ย แบบเรื่องหักมันก็หักอะไรพี่น้องผัวเมียเนาะ เมื่อวานนี่นะกินพิซซ่าพิซซ่าของน้องลุงมันเหลือ แล้วก็กินหมูหันหมูปิ้นนั่นแหละพี่น้อง กินแล้ว แบบมันเหลือนะพี่น้องแบบเฮาจงไว้เนาะอ้นเนาะ แบบเฮาแบ่งกินนะพี่น้องหมูปิ้นแบบ
แบ่งมันก็บ่ได้แม่นว่าของเหลือดอกเอาแบ่งไว้
มันบ่แม่นว่าของเฮากินเหลือได้พี่น้องแบบ คล้ายๆแบบหมูตัวหนึ่งแบบเฮาจงไว้ครึ่งหนึ่ง
โทรให้น้องมาเอา
แล้วเฮากินครึ่งหนึ่งเพิ่นยังโทรบอกให้เบาโตดมาเอาเมื่อวานนี่ให้เบาโตดเอาไปให้เบากะหน้ากินน้ำพี่น้องอันนี้ยังว่าเออยังมีความเป็นห่วงแล้วยังกินฮอดผัวว่าซั่นซะ เพิ่นก็ได้ ถึงสิปะกันไปแล้ว <laughs> ถึงสิปะกันไปแล้วนะ อดเอาสามมื้อแล้ว
ยังสองคืน ยังว่า ตั้งเบิ่งใจเพิ่นไปนำบ่ให้อยู่ต่ออีกเจ็ดมื้อซะเป็นหยังเนาะ
สามมื้อสามคืนมื้อที่สามก็มา ชาเออปานเนี่ย นั่นน่ะเราเหี่ยวใส่ผัวนะบ่แม่นผัวเหี่ยวใส่เรา ลูก
เขาเฮ็ดบางเทื่อเขากินฮอดหมูพุ่นน่ะ
ลูกสามคนแหละพี่น้องเอ้ยเอ้ยของอ้นนี่แหละลูกสามคนแหละ
ไหฮอดหมูพุ่นน่ะ ไหหมูขอเขามา
ลูกสามคนแล้วลูกจนใหญ่เป็นสาวแล้วลูกชายก็จนเป็นบ่าวแล้วยัง เหี่ยวใส่ผัวอยู่
มันลอยบ่นะ
อันนั้นเป็นแม่นเบอร์เมา
ตั้งเงี้ยวน่ะ
อืม แม่เฮือนนี่แหละ คือซุมเฮานี่แหละแม่เฮือนแม่ซ่านนี่แหละลูกสามคนละลูกอ่ะจนใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแหละ
อืม
แต่กี้ยังน้อยมีแต่ว่าเหี่ยวลูกเหี่ยวลูกลูกใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเมื่อไหร่ยัง ยังว่าเหี่ยวลูกอยู่
อืม
เหี่ยวแม่มันเหี่ยวแม่มันผัว <laughs> มึงอย่าปากว่าเพิ่นบอกผัวเพิ่น <laughs> เอื้อยอันนี้ฮะเอื้อยของเจ้าของเองอยู่บ้านพุ่นละอยู่มหาไซพุ่นละพี่น้อง
คนใด ไผหึ
เอาป้านเหรอ
บ่ฮู้
อืมเนาะ เรามานั่งในตารางโอ้ย ในเฮือนกับมีแต่เราคนเดียวได้เป็นการนะเขาก็บ่ได้เป็น
เป็นตลอดบ่ล่ะ
มันก็ ประมาณสามสี่มื้อนี่เป็นแล้ว ทิศหนึ่งเป็นแล้วสองสามมื้อเป็นแล้วบางที
อืม อันนี้ก็คือกันนะ กินคุมื้อ ข้าวบ่กินหลายก็บ่เป็น ทำมื้อใดกินฮอด ประมาณหกขวดขึ้น กินตำขวดสองขวดน่ะบ่เป็น หกขวดหรือลังหนึ่ง แบบนั่งกินนำหลายคนน่ะนะบ่แม่นว่าเพิ่นกินผู้เดียวดอก แต่ร่างกายของคนน่ะประมาณขวดหนึ่งถึงสองขวดน่ะก็ซึมแล้ว แม่นบ่สิกินผู้เดียวเนาะ แซ่บดีแต่แกงไก่
แซ่บแล้วพี่น้องมามามา
ใช้ทิชชู่เอื้อดิ แต่บ่ได้ให้เพิ่นดอก แต่อยากให้อันนั้นแหละ ลง อันก้าเอาปวดเหี่ยวดิให้ลูกพยายามแบบหิวนอนปานใดก็ต้องลุก มันสิเคยเลยนะ มันเคยเลย เพิ่นสิถ่ายคลิปอยู่บ่มื้อนี้ แล้วแต่เพิ่นถ่ายก็ถ่ายบ่ถ่ายก็แล้วแต่
อดมันอยู่กะดีนะหนึ่งได้เว้าได้ปรึกษากันพี่น้อง ได้โอ้ได้ล่มมาสั่นซะ
นี่นะ
มีหันมีนี่ก็เฮ็ดกิน มีหันมีนี่ก็เว้ากันลมกันพี่น้อง
ดีอยู่แล้วมีน้องมาอยู่
เฮ็ดบอกบ่
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคนที่เขามารับชมเด้อจ้า บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
ฝากช่องอ้นน้อยมหาชัยในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตาม เบิ่งสู่ๆคนนั่นแหละสู่ๆคลิปไปแหละ ตาหน้าตาอ้นนำ คอยติดตามเบิ่งเพิ่นทางพุ่นเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเพิ่นสิเฮ็ดคลิปหยังมื้อนี้ ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย